สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันพฤหัสที่ 14 นะครับพฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้นะครับมีลูกค้าเข้ามา1รายนะครับ ก็จะเป็นเกม ไอแผ่นเกม Action Replay เกม Shark Life นะครับ นะ ก็ผมก็ไม่รู้จะลองกับแผ่นอะไรให้ก็น่าจะลองไอ Hydro Thunder เหมือนเดิมแหละนะ ไอแผ่น Hydro Thunder นะครับ เพราะว่ามันมีสูตร Action ให้ในแผ่นนะฮะ แล้วก็ใช้ได้นะ เพราะลูกค้าวันนี้มีเข้ามารายเดียว นะครับ นะ การที่จะใช้ Action Replay ได้นี่ผมไม่แน่ใจว่าต้องเป็นเครื่องแปลงอย่างเดียวหรือเปล่านะ เครื่องเล่นแท้เปิดแผ่น Action Replay ติดหรือเปล่า แต่เท่าที่จากที่ฟังลูกค้ามา ลูกค้าก็ไม่ได้บอก ไม่ใช่ให้รีวิวด้วยนะ แต่จากที่ฟังลูกค้ามารู้สึกจะไม่ได้นะ ครับ รู้สึกว่าจะไม่ได้นะ จะต้องเป็นเครื่องที่แปลงแล้ว นะ เนี่ยแผ่นคือ test แล้วโอเคแล้วเนี่ยติดแล้วนะครับ ใช้ได้แน่นอนนี่นะฮะพอมันมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ นะคือ แผ่นมันจะโหลดข้อมูล เครื่องอ่ะจะอ่านข้อมูลจากแผ่น โหลดเข้าเครื่องหมดแล้วนะครับเนี่ยถ้าสังเกตดูถ้ามันมาถึงหน้านี้แล้ว แผ่นมันจะไม่หมุนลองดูนะครับ นี่เครื่องเปิดอยู่นะ ก็คือเนี่ยมันเปิดอยู่นะ ครับ แล้วผมจะเปิดกดเปิดฝา สังเกตดูการหมุนของแผ่น เห็นนะนิ่งเลยนะครับ ไม่มีการหมุนนะครับ คือถ้ามันมีการหมุนอยู่ นะ แล้วถ้าผมไม่เปิดมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นนะมันจะมีการสะดุดอย่างนี้ แต่ตะเกียบไม่มีเลย นะครับ ก็คือแผ่นมันหยุดหมุนแล้วหยุดหมุนมันก็คือไม่อ่านแล้ว ไม่อ่านแล้วเพราะอะไรเพราะว่าข้อมูลมันโหลดไปครบแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าแผ่นเนี้ย ใช้ได้แน่นอนโหลดเข้าทำสูตรได้ 100% แน่นอนนะครับนะเนี่ยก็คือ เนี่ยเห็นไหมมันหมุนอยู่อย่างนี้เห็นไหม นะครับ คือใส่ไปนะแต่พอถึงตะกี้มันไม่หมุนแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้อีกครั้งหนึ่ง นะ ก็คือในระหว่างนี้มันจะมีการโหลดมีการอะไรข้อมูลของข้อมูลจากของแผ่นนะเข้าไปในเครื่องนะครับ มันจะโหลดเข้าไปทีละส่วนทีละส่วน นะ ก็ถ้าแผ่นมันอ่านได้สมบูรณ์มันก็คือ มันก็เข้าโหลดเข้าเครื่องได้โดยสมบูรณ์นะครับนะ เนี่ยมันจะมีสูตรไอ Hydro Thunder ให้อยู่ เนี่ยนั่นแหละ นะครับ เข้าที่หนึ่งลองดูนะเข้าที่หนึ่งกับปลดล็อกเรือกับสนามครบนะครับมีเรือกับสนามครบแล้วก็เข้าที่หนึ่ง นะลองเล่นรอบหนึ่งดูดิ อันเนี้ยเดี๋ยวผมลองเนอะ ผมลองเปลี่ยนแผ่นดูนะแล้วดูว่ามันหมุนไหม ดูนะ เลือกปุ๊บแล้วก็เปิดฝาเลยนะ เนี่ย เห็นไหมไม่หมุนเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกมันไม่หมุนตั้งแต่เข้ามาเลือกสูตรแล้วนะครับมันหยุดหมุนเลย แต่ตะกี้ผมใส่เข้าไปใหม่มันก็เลยเหมือนกับมันก็เป็นระบบเครื่องอะนะ ที่ว่าเวลามีแผ่นใส่เข้าไปใหม่มันก็ต้องเริ่มอ่านข้อมูลใหม่ดูว่ามันเป็นอะไรทีนี้ข้อมูลมันยังเป็นข้อมูลแผ่นเดิมอยู่ นะ ไม่มีสูตรจะทดลองแล้วแผ่นนี้ก็ยังขายไม่ได้สักที นะ ก็ อยากจะทำเกมอื่นนะครับก็ลองดูในรายชื่อว่า มันมีไหมถ้าไม่มีก็ทำเพิ่มได้นะครับก็ไปแอดสูตรเพิ่มเอาแล้วก็กดเปิดสูตรใช้งาน นะฮะ มันถ้าคนพอมีความรู้อะนะครับเข้าใจไอ้หลักการทำงานของ Action Replay ผมว่าน่าจะทำสูตรเป็นนะแต่ลูกค้าหลายคนบอกว่าทำไม่เป็น นะ
Hydro Thunder!
เนี่ยมันจะมีสนามครบเลย นะ ต้อง Arcade Mode เนาะถ้าจะเล่นเข้าที่หนึ่ง เนี่ยแท็กมันจะมีสนามให้ครบเลยนะครับมันจะมีฝั่งนี้ฝั่งนี้ข้างล่าง
Choose your track.
แล้วก็ข้างบนอีก3เนี่ย ข้างบน3นี่3ตรงนี้3ล่าง4เลย นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มันเป็นรูปคนแต่ชื่อสนามชื่อแคสเทิล
Choose your boat.
เนี่ยไอ boat เรือก็มีครบเลยนะครับข้างบน3ตรงนี้3ตรงนี้ก็3ข้างล่างมี4นะ ให้ครบเลย
You're crazy!
มีไททานิกด้วย มีไอ เรือปักกระเป้า <laughs> โบฟิต แต่มันเป็นเรืออะไรที่ผมมันจะเรียกว่าเรือไฮโดอะไรไทอะไรวะ ที่มันเป็นใบพัดอย่างเงี้ย แต่คันลำนี้เท่ว่ะมันมี
You're crazy!
อย่างกับยานอวกาศเลย
Cutthroat!
คัดโจด เดี๋ยวผมลอง test สูตรไอ้ที่ว่า พอเข้าเส้นชัยแล้วเราจะได้เป็นที่หนึ่งไม่ว่าตำแหน่งอะไรก็ตามนะเข้าอันดับใดก็ตามมันเหมือนกับมันจะล็อกค่าให้ว่าเป็นเราเข้าที่หนึ่ง นะเดี๋ยวเราลองดูผมขับไม่ได้เร็วอะไรมากหรอก โมมีต้อง16ลำเนี่ย นะ อันเนี้ยอ๋อมันล็อกเลขเลยนี่มันเป็น1/16เลยอะ ขนาดนี้เราอยู่ออกอยู่ล่างๆมันก็ล็อกเลขเป็น1/16ให้เลยอะ <laughs>
You are in the lead. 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 You are in the lead.
ปราสาท เข้าในปราสาทมีค้างคาวด้วย
You are in the lead. You are in the lead. You are
เอ้าผมนึกว่าเนินจำ
You are in the lead. Time extended.
อุ้ยนี่มันโหมด arcade ที่หยอดตู้เลยอะมันมีเวลาจับอะถ้าเราเข้าไอ้เส้น checkpoint ไม่ถึงกำหนดเนี่ยเวลามันหมดก็ต้อง continue หยอดเหรียญน่ะ <laughs> ตะกี้ผมเข้าเกือบพอดีเหลืออยู่6 วิอ่ะ แต่เข้าได้มันก็เลยต่อเวลาให้ ถ้าเกิดเข้าไม่ทันนี่ก็ ตะกี้ก็ตกรอบเลยมา ผมเบื่อไอ้เสียง ไอ้ยูอาร์เอเนอรี่อะไรวะเนี่ย พูดอยู่นั่นน่ะ พูดอยู่นั่นน่ะ อุ้ยทำไมไม่เห็นทำไมไม่เห็นลำอื่นเลยอ่ะ มันไปไหนกันหมดแล้ววะอ๋อเนี่ยเห็นควันอยู่น่ะ เห็นควันเรืออยู่แต่ทำไมตามมันไม่ทันเลยวะ ทำไมมันเร็วจังอ่ะ เนี่ยเห็นควันมันอยู่นั่นน่ะข้างหน้าแต่ตามมันไม่ทันอ่ะ ตามทันแล้วเนี่ย ก็หนีไปโอ้แล้วอย่างนี้ ถ้าผมไม่ทำสูตรที่หนึ่งมันก็ได้ที่โหลอยู่นะ แซงใครไม่ได้เลยอ่ะ
You are in the lead. You are in the lead. Use your booster. You are in the lead.
มันล็อกให้มันที่หนึ่ง <laughs> นะสูตรติดหมดเลยทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่มีให้ในแผ่น นะ ก็สนใจซื้อได้นะครับไอแผ่น Hydro Thunder เนี่ยนะแข่งเรือ นะครับ นะก็ทำสูตรเนี่ยเรือครบสนามครบแล้วก็กด save เข้า memory card เป็น save ของเกมอ่ะนะ save ของเกมไปเลย นะครับมันจะได้ไม่ต้องไป save สูตรเอาสูตรมันไม่ได้ save อยู่แล้วเพราะมันมีให้ในแผ่น นะครับโอเคนะเรียบร้อยวันนี้ส่งรายเดียวนะครับ ก็นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วพอดี <coughs> ผม ตัดรอบวันนี้เท่านี้แหละนะครับเพราะเดี๋ยวบ่ายๆผมไปทำอย่างอื่นนะ โอเคนะครับเรียบร้อยนะก็เนี่ยวันนี้ก็เที่ยงกว่า จะบ่ายสองแล้วเอ้ยจะบ่ายหนึ่งแล้วเที่ยง50นะโอเคนะครับมีแผ่นเดียวนะ วันนี้ เทมชาร์กนะครับลูกค้า เรียบร้อยแหละนะครับโอเคขอบคุณครับผม